มาที่แนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นกเอี้ยงวันนี้นะครับ เจ๊นกเอี้ยงให้โตคล้ายๆโตเก่าของงวดที่แล้วเลยนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อ วันที่ 21 เมษายน 2566 เป็นหยังบ่มีน้อยจังย้ำวันที่ครับ เพราะว่าบางคนอาจจะหลงไปเบิ่งของวันที่ผ่านมา คลิปที่ผ่านมา ต้องย้ำว่ามื้อนี้ของวันที่ 21 เด้อ เมษา ปี 66 ครับ อ่ะ มื้อนี้เจ๊นกเอี้ยงให้ที่ 608 ครับ 608 สองตัวมี 60 68 08 แล้วกลับหัว 6 เป็น 990 98 96 ครับ สามตัว 608 แล้วก็ 006 เอ๊ะ เบิ่นคือมีเลขเบิ้ล 00 มา แต่ว่าเอาไว้ทางหน้า เพิ่นบ่ได้เอาทางหลังนะครับ อันนี้คือแนวทางของเจ๊นกเอี้ยงนะครับ ผู้ใดว่าสมัครสมาชิก บ่มีการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องก็มาลัยน้ำใจนะครับ อยู่หั่นล่ะ อยู่ใต้ข้างๆ เจ๊นกเอี้ยงนั่นล่ะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ